มาให้ว่ะ ไอ้แกเขาว่าแกตูดีดูดีดำดำตูดีดูดีดำใช่ไหม
ใครอะ ไอ้เหี้ย แล้วมึงจะกระโดดลงมาหากูทำไมเดี๋ยวมึงหล่นแล้วมึงจะกรี๊ดอีกอะ ไอ้ยาเห็นไหมบอกแล้วมึงอย่าหล่น
มาเราจะไปเพิ่มเวลกันดีกว่านะคะบายรูนเอฟเอฟ
เอฟเอฟอะไรมึงเล่นโรบอกอยู่ อ้าวไอ้เหี้ย
แกฉันว่าแกสโมกิ้งดาวีเดย์เกินไปละ
พี่ เป็นไงล่ะโคตรเก่งอะมึงยังไม่ถึงเส้นชัยอ้าวไอ้เหี้ยกูได้ที่สองด้วยว่ะเอ้ย โอ้ตกใจหมดนึกว่ากูได้ที่สามถ้ากูได้ที่สามนี่ฮาแตกเลยเว้ยเพราะแม่งแบบ
ไอพิมพ์นาวส่งนิ้วกลาง
ใครจะมาเล่นกับกูวะอันนี้คืออะไรอ่ะ อีเหี้ย
แกอีกไหม
สุกเหรออ้า <laughs> ไอเชอ ไอเหี้ยนี่แม่งเงียเงียบ แล้วทำไมเงียบกันจังวะ เออว่ะเงียบจริงด้วย โอ้ยมึงพูดบ้างสิมึงเป็นบ้าหยอดเดี๋ยวกูพาไปหาหมอนะ โอ้ย โอ้ย
แต่ก็คือเขาแก
นั่น
<laughs> คิดเหมือนกัน
<laughs>
เกือบโดนยามเงงเซงเกต อีสม
เฮ้ยมึงเป็นรับลิเกเหรอ แม่งแม่งแม่งผีใหญ่ผีเป็นเพื่อนมึงเหรอ มึง กูว่ากูพอแค่นี้เหอะวะกูว่ากูไปไม่รอดอ่ะกูว่าพอแค่นี้เหอะ